สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงค
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
ล
ไม่อาบไม่ได้
จะไปไหน
เมาเกิน
ดูตัวชินี่
มามามา
ได้รถเข็นจะไปไหนเนี่ย มีอ้อยด้วยไปไหนครับ
ไปคืนนี้นะมามา
โอ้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  อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
นี่จะขี้ดินพวด
โอ้ยตกแล้วนานพาน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอา
ผ้าตกยังไม่รู้เลยมิ่งบอก
เก็บไปนะครับ
จกอีกแล้วจกอีกแล้วจกอีกแล้ว <laughs> จกขา <laughs> จกขาอีกแล้วโอ้ยดูแม่แม่
โอ้
โอ้ยจกดีจริงๆเลยเนาะมิ่งเนาะคุณนะคุณนะโอ้โอ้กินหมดกินเลยกินหมดเลย กินหมดเลย
เอ้ย อะ อะ
<laughs> อาบน้ำครับอาบน้ำเตรียมตัว
เดี๋ยว
ไปส่งเคอรี่ <laughs> ส่งเคอรี่ครับไปส่งอ้อยครับ
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง เอาโจกเข้าไปได้ไปแนวที่ต้องการ
โอ้โห ไม่มีผิดหวังวิ่งบอก
กระเป๋าใหญ่ๆสิต้องมีอุ้ยนั่นรุดมือเลย
ไม่มีผิดหวัง
เดี๋ยววัดกัน อ๋อพอได้นิดหน่อยเดี๋ยว ลุกก็ตูดกันเลย
เอากอดพ่อเหรอเอาไม่ถูกลูกไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
โอ้ย เดี๋ยว
<laughs> ทุกวิเลยมิ่งทุกวิเลยโอ้โห นั่นรุดแล้วกล้วยนั่น
บ่เอา
เอาไม่เอากล้วยจะเอาอะไร
เตียง
จะเอาแตงกวาโอ้โห
เอา เดี๋ยวอย่าฝนตกแดดกัน ขี้ดินออกก่อนขี้ดิน เอา
ดูดูดู
เดี๋ยว
ไม่ยอมไม่ยอมนะคะไม่ยอมนะเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อย่างว่ากินตลอดทาง
กล้วยไม่กินนั่นน่ะ
มา
ฮะ
เห็นของเสียบบ่กินกล้วย มาแกงมันเสียบเนาะ
ทำไมไม่ทำตึงๆล่ะ
มา
ฝั่งขวา
มันตึงได้แค่นี้ไงมันใหญ่ไง ถ้ามัน
โอ้โห
ต้องยุ่มเขาไง
เท่ไหมครับเท่ไหมครับ
ตึงได้แค่นี้แหละ
หนุ่มเคอรี่ผู้บ่าวเคอรี่ครับ
เฮ้ย นี่
ไปกันนะคะ
ล่ำเลย ถือไปดิไป
ไปเลยไปเลย
เออ
โอ้โห ไปแล้ว ไปส่งใครเนาะนี่
เอาเก็บ เก็บพี่ เอา มา ไป เก็บ เออไป
โอ้โห
เออไปตรงๆ
ตรงๆนะลูกนะ โอ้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 
ไป
ถึงไหมเนาะ ลงทางซะเนาะลงทางแล้วลงทางแล้ว <laughs> ลงทางแล้ว เกิด ร
ถอยถอย
ถลงข้างทางแล้ว
เออ
โอ้
เดี๋ยวต้องทำไหม
ย
เอาไปเอาตรงๆมาเนาะเออ ไป ตรงเดียวนะวุ้นเออ เอา ไปไปไป เออไป
พ่อก็คอยจับด้วยสิเดี๋ยวลงข้างทางอีก
เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอาพี่เอาพี่ เร็ว เอา
ถึงไหม จะถึง
ไป เออ
จะส่งถึงบ้านไหมเนี่ย
เร็ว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 เออ เดี๋ยว ไป
เอ้ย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 
พอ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 
เอ้ยเอ้ยรีบมากเลยเคอรี่รถคันนี้รีบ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 
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยมา
ไปแล้ว
ถอยเอา
เอามาพ่อ
ดูดิ
ผมเข็นเองพ่อไม่ต้อง ผมเก่งอยู่แล้วมิ่งบอก
เร็วเร็วตั้งพี่
ไม่ต้องช่วยผมไม่ต้องช่วยผมไม่ต้องบอกผม
ไป
ผมทำเองได้
ไปยังไหมอยู่ไป เดี๋ยวเติมพลังกัน เติมพลัง
โอ้ปล่อยเลยบอกว่าเติมพลังปล่อยเลย
เอา ไป เก็บไป
เก็บลูกเก็บโอ้โห
เฮ้
ไปแล้ว
ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยถอย
มันลงข้างทาง
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวกัน
จะถึงไหมเนาะ
เอา เอา เดี๋ยวดิ
มันลุ้นช่วยกันนะแม่แม่
ไป ไปเออ
ตรงตรงลูกตรงตรง
ตรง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 
ตรงตรงลูกตรงตรง
เอา ไปเออมอเตอร์ไซค์เด้อมอเตอร์ไซค์เด้อ ระวังระวังระวัง เร็ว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 
มีรถมานะเดี๋ยวจะเซไปใส่รถก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์ก็กลัวไม่กล้าขับมานะคะ
เอาเดี๋ยวไปดิ เออ ระวังรถพ่วงนะครับระวังรถ เดี๋ยวไปดิเอา ไป ไปเลย ไปเออไป เออเนี่ยไปตามลงตามลงเดี๋ยวเดี๋ยว ตามไปดิเดี๋ยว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 เองเดี๋ยว
ไปแล้ว จะเลี้ยวกลับเหรอจะเลี้ยวกลับไปไหน
โอ้ย เอาไปเอาไป เอาไป เอา เอา พี่เก็บพี่เดี๋ยว เออนั่นนะเออนั่นนะเออไป ไปได้ปะนี่ ไปเก็บพี่ไป ไป ไป เออไป เร็ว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 เออเดี๋ยว
อะไร
มาเก็บพี่
ได้ยินเสียงเพลงเหรอ
เอาไป
เขาเปิดเพลงลูกเขาเปิดเพลง ไอพ่อก็บังคับด้วยสิ เออ
ไป
ไปเลยอ้อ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 ย
มา โอ้ย ถอยถอยถอย
เป็นการส่งอ้อยที่แบบว่า
ที่น่าหนวดใช่ปะ
<laughs>
มา
เป็นการส่งอ้อยที่แบบ
เดี๋ยว
ทุลักทุเลมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งลำใหม่ก่อน
โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
โอ้ย
หมุนหมุน เออ
จะถึงแล้วลูกจะถึงแล้ว
เดี๋ยวเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
เติมพลังก่อน เอาไม่เติมไปแล้วโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบเกิน รีบเกินโอ้ยผมรีบ ไปแล้วเออไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
วิ่งบอกพ่อทำเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป ไปไปไป เอานี่ดิ เอาดิ เออไป เดี๋ยว เดี๋ยวเมาจับมันตรงๆกัน
มองถนนด้วย
เอา ไป เออนั่นแหละไป
ไปตรงๆไป
ตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออไปเลี้ยวเลี้ยว
ไปแล้วไปแล้ว เลี้ยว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 
เลี้ยวเลี้ยว ถอย มามามา เดี๋ยว
เลี้ยวผิดซอยเลี้ยวผิดซอย
โอ้ยเก็บใส่เสาไฟเขา
เกือบโดนเสาไฟแล้วโอ้ย
ไป ไปเลย
มีคนอยู่ไหมครับรถเคอรี่อ้อยมาส่งแล้วครับ
เร็ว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 
ระวังชนบ้านนะนั่น
โอ้เบรกเบรก โอ้ย เนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้วัยรุ่นเยอะมากเลย วัยรุ่นเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ไป ไปแล้วไปแล้ว
อ้อยล้นอ้อยล้น้
โอ ยถอย
อ้อยล้นลูก
ปล่อยขึ้นไหลดีเดี๋ยว โอ้โห
มาถึงแล้วในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งถึงที่เลยเหรอโอ้โหส่งถึงที่เลย
เนี่ยเก็บนี่เดี๋ยวถอย ไป
โอ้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 
ไป เออไป
ไปแล้วไปแล้วส่งถึงที่เลยครับโอ้ตามมาตามมา
เออเนี่ย เดิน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 
ตามตามตาม
ตามตามตามเดินเดิน
ส่งถึงที่ครับ ส่งถึงที่โอ๊ย
มองนี่ดิ
ส่งถึงที่เลย
รางวัลรางวัลรางวัล
ส่งถึงที่เลยนะคะ โอ้
โอ้ตาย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  อดบอกโอ้ ปลาบับเลย
ขอบคุณคุณแม่หนึ่งนะคะ อ้อย4 มัดนะคะ ให้แม่ต่ายนะคะ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บโอ้รถไถนี่มันจะรถไถกับหู สมบูรณ์สมบัน
โอ้ยติดเอาออกได้ป่ะนั้น
ไถพุตาน
ส่งถึงที่เลย ในที่สุดเราก็ส่งถึงที่นะคะ
ที่แล้วขอบคุณมากครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
เห็นไง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการเข้ามารับชมนะคะ
แล้วจะเล็กน้อยกับบ้าน ออกไปเรียนรู้แล้วเนาะ
ก็ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เลยนะครับ